ว้าว my god my god my god อันนี้ ไม่น่าจะเคยเปลี่ยนนะครับ หรือล้างทำความสะอาดเลยอ่า นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ เร่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ออกอ่าก็เป็นได้นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมเครื่องยนต์นะ แล้วก็ซ่อมบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์นะ ใน d-max สี่ เจ เจ หนึ่ง นะคันนี้ปี ศูนย์เก้า นะ ลูกค้า แจ้งว่าคันนี้นะ สตาร์ทเครื่องอ่าเร่งไม่ขึ้นนะแล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้า ไปแต่เกียร์ไม่เปลี่ยนนะ เราตรวจเช็คเบื้องต้นก็คือ อ่ารถเนี่ย อัตราเร่งได้ไม่เต็มที่นะเลยทำให้เกียร์ไม่เปลี่ยนนะเราก็ต้องทำการแก้ไขอาการก่อนนะครับ ไปดูว่าคันนี้เป็นอะไรมาครับไปดูในคลิปเลยครับ ครับวันนี้มาเจอกันอีกนะฮะงานซ่อมรถยนต์ Isuzu รหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ คันนี้มาด้วยอาการ วิ่งไม่ออก เร่งไม่ขึ้นนะฮะ ลูกค้าบอกเร่งไม่ขึ้นเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับเราจะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะครับเบื้องต้นว่าเป็นที่อะไรนะครับ มาดูกันนะฮะคันนี้ผมเปิดสวิตช์ใจออนนะครับ สตาร์ทเครื่องอ่าไม่มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์บนหน้าปัดนะฮะ แต่ลูกค้าวิ่งมาเร่งไม่ขึ้นเนี่ย ผมกดคันเร่งนะขึ้น เร่งไม่ขึ้นนะครับผม อืดมากนะ อ่าเวลาเร่งมีเสียงเคกอ่าเสียงเคกดังแก้แก้อยู่ด้านนอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ อ่าครับ อันนี้เป็นเครื่องสแกนนะที่เรานำเข้ามาตรวจสอบ เจอนะ เนี่ยพยายามผมพยายามเร่งเร่งไม่ขึ้นนะรอบ อยู่ที่กดคันเร่งไปก็ได้ประมาณ สองพัน รอบนะครับ นะรหัสของฟ้องขึ้นมานะ พี ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง นะ เป็นอะไรเนี่ยเราลองแปลดูครับปึ้ง วงจร ปั๊มเชื้อเพลิงต่ำนะ วงจรปั๊มเชื้อเพลิงต่ำอ่า ทีนี้เราเรารู้สาเหตุเบื้องต้นนะคือ น่าจะเกี่ยวกับปั๊ม อ่าปั๊มติ๊ก หรือว่า กรองเชื้อเพลิงนะคันนี้เราจะทำการนะ ยกถังน้ำมันลงมานะครับแล้วก็เปลี่ยน ปั๊มติ๊กนะ เปลี่ยนกรองโซล่าดูนะครับว่าคันนี้ กับอาการที่มาจะหายไหมนะครับ นะเดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยเราเร่งให้ดูครับ นี่กดคันเร่งต้องลึกนะ เร่งได้ ประมาณ สองพัน รอบเราก็ตัดนะโอเคไปดูกันเลยครับถังลงมาแล้วนะครับ
อันนี้ยก
ก็จะล้างทำความสะอาดก่อนนะฮะค่อยเปิดฝาด้านในออกมาดูปั๊มติ๊กกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำมาฉีดล้างเลยเอาความสะอาดก่อนนะครับ ขัดขัดถูถูล้างทำความสะอาดนะครับ ไม่ให้สิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ภายนอกเข้าสู่ด้านในนะ เดี๋ยวเรามาดูกรองโซล่ากันด้านในนะ ว้าว my god my god my god อันนี้ ไม่น่าจะเคยเปลี่ยนนะครับ หรือล้างทำความสะอาดเลยนะ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ทำให้ เร่งไม่ขึ้นวิ่งไม่ออกอ่าก็เป็นได้นะครับ นี่นะสกปรกมากนะครับ คันนี้ ต้องทำการล้างหัวฉีดด้วยนะครับ เพราะสกปรกสกปรกเลยแล้วบีบบีบให้ดูเลย ทำเลย เนี่ย สกปรกไหม นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ นี่ ชัดเจนเปลี่ยนครับผม อ่ะ ส่วน ถังน้ำมันนะก็ล้างภายนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป่าแห้ง เดี๋ยวก็รื้อดูด้านในนะครับ ตอนนี้เราก็ ดึงท่อทางเดินน้ำมันออกนะครับ ตัวนี้จะมีสายดันกับสายไหลกลับนะครับ ตัวนี้ใช้วิธีตอกออกนะครับ เดี๋ยวเราจะยกออกมาเตรียมถาดไม้พร้อมนะครับ ดูด้านในกันนะครับ วาบวาบ โอ้โหเนี่ยเห็นคราบความสกปรกนะครับแค่ภายนอกเออชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวในถังน้ำมันนะครับ ในถังน้ำมันเดี๋ยวเราจะดูดออกมาดูดออกมาแล้วทำความสะอาดด้านในนะครับ ส่วนปั๊มติ๊ก เราต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนปั๊มติ๊กก็งัดดึงออกมาดูภายในนะครับ อ๋ออย่างนี้หัวฉีดไม่เหลือแล้วครับไม่รอดหรอกสกปรกจัดนะฮะ นี่ ผมแนะนำนะหนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเนี่ย ควรนำมาล้างได้แล้วนะถังน้ำมันนะครับ ล้างทำความสะอาด นะค่าแรงก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ล้างทำความสะอาดใหม่นะเปลี่ยนไส้กรองใหม่เปลี่ยนปั๊มติ๊กใหม่นะ ใช้งานได้อีกนานนะครับ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือน้ำมันโซล่านะฮะ เราก็ จะทำการดูดเก็บไว้นะครับ ตอนนี้เรานำภาชนะสะอาดสะอาดนะฮะ ดูดเก็บไว้อพอสตาร์ทไปถึงปั๊มน้ำมันฮะส่วนน้ำมันที่เหลือเรา จะนำทิ้งหรือว่าล้างทำความสะอาดนะด้านในนะ พอดูดมาใกล้หมดถังน้ำมันเริ่มสกปรกนะครับ ทีนี้เอาไว้ ใช้เติมไปให้ถึงปั๊มนะเราจะเปลี่ยนน้ำมันใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเก่าเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะล้างถังนะครับ อ่านี่เป็นปั๊มติ๊ก ตัวเก่าเขานะตัวนี้ก็จะเป็นกรอง นะครับ กรองปั๊มติ๊กนะ มันก็เวลาเราซื้ออะไรใหม่มาก็จะมาทั้งชุดนะฮะต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ ล้างทำความสะอาดใหม่นะฮะก่อนที่จะใส่กลับเข้าไปครับ ครับส่วนด้านในนะเราได้นำฟองน้ำและผ้าเช็ดทำความสะอาดใหม่หมดแล้วนะครับ ด้านในนะ เดี๋ยวก่อนประกอบก็ต้องทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ อ่ะอันนี้เป็น ปั๊มติ๊ก นะครับตัวใหม่ แล้วก็กรอง นะแล้วก็ตอนนี้เราล้างทำความสะอาดแล้วนะแล้วก็จะประกอบเข้าไปครับผมเอาเรียบร้อยแล้วนะก็ ใส่เข้าไปครับประกอบ นะครับ ตามลายเลยนะ กดอ่าล็อกเรียบร้อยแล้วก็เสียบปลั๊กนะฮะ ใส่เข้าไปหาลายเจอแล้วนะครับ กดให้ล็อกเลยนะตอนนี้ลองเอามือขยับดูครับหลุดไหม อ่าไม่หลุดโอเคนะ จะนำใส่เข้าไปในถังแล้วครับ อย่าลืมโอลิงอ่า ล็อกถังนะครับด้านนอกนะฮะ หาลาย ลายทางออกท่อน้ำมันด้านนี้แล้วก็เตรียมตัวล็อกมาใส่ครับ หาลายเจอแล้วก็ใส่ ตัวล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน หมุนแล้วก็ใช้ ตัวส่งนะ ส่งล็อกเลยครับ โอเค ใช้ตัวส่งส่งอีกทีนึงครับ จับถังหน่อยครับถังเปล่าครับ โอเคสุดแล้วนะ ล็อกเรียบร้อย ต่อไปก็ท่อทางเดินน้ำมัน เสียบเลยครับ โอเค เรียบร้อยฮะต่อไปก็จะยกขึ้นรถนะแล้วก็เติมน้ำมัน เชื้อเพลิงเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ต่อด้วย การล้างหัวฉีดนะครับครับผมต่อไปก็จะล้างหัวฉีดนะฮะ
อ่า
เราจะมีเครื่องมือล้างหัวฉีดนะตอนนี้เราทำขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ จะมีกรอง กรอง ผ่าน ก่อนเข้าหัวฉีดนะล้าง วนไปวนมานะครับอ่าเราก็จะสตาร์ทเครื่องนะให้น้ำมัน ไหลเข้าปั๊มเชื้อเพลิงนะดันออก ผ่านหัวฉีดแล้วก็ไหลกลับวนกลับมานะ ผ่านกรองนะครับ ให้มันสะอาดขึ้นนะอะไรที่สกปรกอยู่ก็ล้างทำความสะอาดใหม่นะคันนี้ เวลาเร่งมีเสียงเคกนะแก้แก้แก้ฮะ ล้างระแบบต่อตรงแบบนี้ฮะโดยใช้น้ำยาแล้วก็ น้ำมัน อ่าโซล่านะ ผสมกันนะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สะอาดแน่นอนฮะ ยืนยันครับเราทำมาหลายคันแล้วครับ อ่า ทีนี้นะเราก็ เปิดนะครับ เห็นไหมครับน้ำมันไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้วไหลลงมาถึงนี่แล้วนะครับ กระเด็นเลยนะ แล้วก็เสียบเข้าใน ปิดก่อนนะ ไม่ให้อากาศไหลเข้านะครับ เสียบเข้าที่ตูดปั๊มนะครับผม ป๊าบ โอเค เปิดไหม ไล่อากาศก่อนนะครับ น้ำมันไหลไปถึงปั๊มแล้วนะครับ ต่อไปฮะเราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่า เมื่อต่อสายเสร็จอ่าเราก็จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ โอเค อ่าเราก็จะเดินเครื่อง นะ ก็ประมาณสามสิบนาทีฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการ ล้างหัวฉีดแบบต่อตรงนะครับผม นะ แล้วมาดูกันนะเวลาวิ่งหรือเร่งเครื่องยนต์นะจะมีเสียงเกกแก้แก้แก้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราทำการล้างก่อนนะครับ อ่าครับผมเรามาคุยกันต่อนะถึงเทคนิคในการล้างหัวฉีดนะ เธอ บางท่านนะ อาจจะไม่เคยล้างแบบต่อตรงนะ ในบางรุ่นนะ รถ D-Max จะไม่มีปั๊มติ๊กนะครับผม อ่า จะไม่มีปั๊มติ๊ก อ่ารุ่นนั้นนะ น้ำมันที่มาจากถัง จะไม่ไหลนะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องต่อตรง เดิน นะ เวลาล้างหัวฉีดนะครับ แต่รุ่น ไหนที่มีปั๊มติ๊กนะ สังเกตง่ายๆก็คือจะมี รีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ ก่อนที่เราจะทำการล้างนะครับ เราต้องถอดรีเลย์ปั๊มติ๊กออกมานะ ดึงออกมานะไม่งั้นเราเปิดสวิตช์กุญแจ on นะปั๊มติ๊กทำงานนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงที่ไหลออกมาจากถังนะครับ ก็จะไหล ล้นออกมานะครับ ให้เราถอด รีเลย์ออกนะครับ แล้วทำการต่อสายเข้าไปนะแบบต่อตรงนะ ที่ทำมาในคลิปนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเวลาล้างหัวฉีดให้สตาร์ทเดิน run ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำมันจะหมด ห้ามเร่งเครื่องยนต์นะครับ นะ ห้ามเร่งเครื่องยนต์หรือว่าเบิ้ลนะ เวลาเราเบิ้ลเนี่ยอาจทำให้รถเกิด overrun ได้นะ หรือพังเสียหายนะ ก็ควรระวังไว้ด้วยนะครับนี่เป็นจุด สำคัญเลยนะที่บอกไปนะครับ ครับ หลังจากที่เรานะครับ ล้างถังน้ำมันนะครับแล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่านะฮะแล้วก็ล้างหัวฉีดไปนะคันนี้ อัตราเร่งแตะนิดเดียวนะ พูดเลยนะครับ ดีขึ้นเห็นทันตาเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวทีนี้จะไปวิ่งทดสอบดูนะครับว่าเกียร์จะเปลี่ยน ครบไหมครับหนึ่งสองสามสี่นะ เหมือนที่ลูกค้าแจ้งมาว่าคันนี้วิ่งอืดวิ่งไม่ออกเกียร์เปลี่ยนยากนะฮะหรือบางครั้งก็ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ อ่านะฮะ คันนี้นะครับ เรา ออกมาขับทดลองนะ อ๋อรอบเครื่อง smooth มากนะเกียร์เปลี่ยน smooth ไม่มีกระตุกกระชากเลยนะ อัตราเร่งดีดีมากเลยนะครับ เนี่ยวิ่งปูดป้าเลยนะครับ แต่นิดเดียวร้อยกว่าแล้วนะครับ อ่า ในบนสะพานนะ อันตรายนะวิ่งแปดสิบพอนะครับ ผ่านแล้วนะคันนี้จบเรียบร้อยนะฮะ แต่ว่าที่มีไฟโชว์ขึ้นมาก็คือไฟ อ่าน้ำมันนะว่าเราถ่ายน้ำมันของลูกค้าทิ้งสกปรกนะครับ เดี๋ยวผมจะไป เติมน้ำมันนะครับแล้วก็วิ่งทดสอบ ในระยะสัก สิบกิโลยี่สิบกิโลนะฮะเพื่อ ทดสอบว่าจะมีอะไรนะ เพิ่มเติมขึ้นมาอีกไหมนะฮะ ก่อนที่เราจะ ส่งลูกค้านะครับผม ครับนี้ผมเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เติมไปสามร้อยไฟรูปน้ำมันก็ดับลงไปแล้วนะ เดี๋ยวผม ขับรถ วิ่งทดสอบดูอีกรอบนะ เดี๋ยวดูเบื้องต้นนะ เดี๋ยวผมจะลอง เหยียบคันเร่งให้ดูนะ หลังออกจากปั๊มน้ำมันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อัตราเร่งนะ จะดีขึ้นไหมนะ ครับ จัดเลยครับ เกียร์เปลี่ยน smooth มากนะครับ นี่กดแป๊บเดียวนะแปดสิบแล้วฮะ ร้อยแล้วนะ โอ้แค่นี้ก็เร็วแล้วนะฮะวิ่งแป๊บเดียวร้อยนะครับนี่ร้อยยี่สิบ พอแล้วครับถอนคันเร่งแล้วรถเยอะนะครับผม เนี่ย จบแล้วนะสำหรับงาน ซ่อม รถยนต์ D-Max คันนี้นะ ฮะ สำหรับท่านใดนะที่ชอบคลิปที่เราทำออกมานะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะ ก็อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดี ครับผม จัดจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!